ยี่สิบเจ็ด การเราปฏิบัติธรรมเนี่ยมันปฏิโสตังมันทวนกระแสของใจ นะ คือเราเพลิดเพลินยินดีพอใจอะไรเราต้องไม่เพลิดเพลินยินดีพอใจ พระเจ้าบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ ปุถุชนนะเห็นเป็นสุข แต่อริยะเห็นเป็นทุกข์ อะไรที่ปุถุชนเห็นเป็นทุกข์ อริยะเห็นเป็นสุข มันตรงข้ามกันเลยไงเพราะงั้น มันจึงยากอ่ะ เพราะงั้น เราก็ต้องควรกราบไหว้ พระยาโสดาบันก็ตั้งแต่ ละสักกายทิฏฐิไอ้สิ่งที่เรื่องไปติดหยาบๆฮะ เช่นอบายมุขเป็นต้น มันมันได้แล้วมันสุขเด้สุขเด้เช่นติดเหล้าติดบุหรี่ติดยาบ้า เขาเลิกได้ง่ายเมื่อไหร่ ติดเที่ยวเงี้ย โอ้ยนะมาก็เห็นใจนะ พระสกิทา มีผัวเดียวเมียเดียวไอ้ผู้ชายก็ชอบเจ้าชู้นะ อยากจะมีไปเรื่อยๆ อ่ะพอเป็นสกิทาก็ต้องให้เบาบางอีกนะ แม้กระทั่งผัวเดียวเมียเดียวก็พยายามมีให้น้อยอ่ะ ใช่ไหมอนาคาถึงจะหมดราคะโทสะโมหะ หมดอภิชาวิสมาโลภะเพ่งเล็งฆ่าและโมไปสมใจตน หมด <coughs> พยาบาท หมดโมหะเป็นพระอนาคามี ก็เลยยาก ขั้นเป็นพระอนาคามีไปติดพรหมวิหารสี่ก็ต้องให้วางอีก เพื่อจะได้เข้าสู่สัญญาเวทยิตนิโรธ มันมีสัญญา สัญญาเวทยิตะ สัญญาเนี่ยไปไปมีเวทนา เกิดไปชอบดับมันได้ ก็เลยนิโรธ แน่นอนมันมันตากระทบรูปทวารนอกทวารในภาษาทรูปคดโคจะรูปเมื่อไหร่เนี่ย วิญญาณถ้ารู้มันก็จะ มันก็จะเป็นภาษาถ้าเราไม่ดับตัณหา ถ้าดับตัณหาได้เวทนาก็ไม่เกิด เวทนาไม่เกิดมันก็ไม่เป็นภาษาเรา ซึ่งมันยากไอ้ตัณหานี่แหละมันยาก รู้ยาก ดับยาก จึงคนถึงดับมันยากเนี่ยจึงเกิด เยอะแยะเต็มโลกนี่แหละ เดี๋ยวนี้เด็กมันก็ สิบสองสิบสามมันก็ว่าเอากันแล้ว <coughs> มาถึงช่วย ไหนๆเรามาพบกันเนาะ อาตมาเห็นฟังเพลงพ่อครู ต่างเพลงสุดท้ายก่อนที่ท่านจะ จะมรณภาพเนาะ นะโอ้โหฟังแล้วก็โอ้โหสุดประทับใจเลย ก็ไม่รู้โยมจะประทับใจป่ะเดี๋ยวที่มาจะแปลให้ฟัง นะ <coughs> นี่นะเห็นนะ เห็นเห็นเห็นรูปพ่อครูแล้ว อีกอย่างเรียกเป็นพ่อท่านก็ได้ ท่านก็ต่อสู้นะ <coughs> จากคดีกรณีสันติอโศก จนเสียชีวิตท่านสู้มาทั้งชีวิต นะ ก็ <coughs> สมณะ ที่นั่นก็ไม่เคยเห็นว่ามีเรื่องมีราวอะไรมากไม่มีเรื่องมีราวอะไรให้ใครได้รู้เลยนะ ว่ามีโกงกินเกิงอะไรไม่มีคดีอะไรทั้งสิ้นเลย มีคดีเขาจะเอาออกนี่แหละ อ่าก็ มาฟังเพลงดู ฟังจบไปแล้วนะ เพลงบูรณภาพ คำร้องรักลักพงทำนองรักลักพง คำร้องโดยวงจันทร์ไพโรจน์นันทวันเมฆใหญ่ สุวรรณปิยศิริ อุมาพรบัวพึ่งทิพวรรณปิ่นพิบาล เรียบเรียงดนตรีโดยจักรวาลเสาธงยุติธรรม นะ เพลงบูรณภาพภาพนี้เป็นเพลงล่าสุด ที่ครูรักลักพงศ์สมณโพธิรักษ์ได้ประพันธ์คำร้องและทำนอง ก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะ <coughs> บุรณภาพนี่แปลว่าทำให้เต็ม ทำให้สมบูรณ์พัฒนาเจริญทำให้สมบูรณ์ นะเติมเต็มนะ เอาเริ่มนะแม้นภัยพิฆาต ชาตินี้มีวิบาก นะแม้นภัยพิฆาตนี่หมายความว่า เราตั้งใจที่จะลดเลิกละลดเลิกละอะไร อันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์อ่ะ นะเพราะเราถ้าเราไปติดยึดผูกพันอยู่เราก็ทุกข์ใช่ไหม เรารู้ว่าเนี่ยเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์เพราะเราไปติดสิ่งที่เราเราเห็นว่ามันน่ามันดีอ่ะ มันน่ารักน่าใครชวนให้รักชักให้ใครพาใจให้เราไปกำหนัดไหลหลงอย่างเงี้ย เนี่ย แม้นภัยพิฆาตจะมาขนาดไหนนะ ชาตินี้มีวิบาก เรามีวิบากเพราะเราเป็นคนสมาทาน ต้องทำให้หลุดพ้นเป็นพระอริยะเป็นสงสาวกของพระผู้มีพระเจ้าให้ได้ นะ จะตัดจากวัฏสงสารให้ได้วิบากของเราจะนำวิบากเกิดจากตัวเราเองที่พัฒนาตัวเองให้พ้นจากทุกข์ให้สมที่เราได้เกิดมาเป็นคนได้พบพุทธศาสนา นะและได้ ได้ได้ได้ ได้ ฟังธรรมจากสัตบุรุษแล้วแต่เธอเอาใครก็แล้วแต่นะ เนี่ยก็เลยมีวิบาก วิบากและวิบากดีวิบากเป็นบุญวิบากที่เป็นกุศล ซึ่งมันก็สุดยากตรากตำนะซ้ำเติมย้ำตาม ต้องทำ มันถึงมันจะมีภัยมาซ้ำเติม เราก็ต้องย้ำตาม ยังไงก็แล้วแต่ มันจะฝืนจะทนยังไงก็แล้วแต่ เราก็ต้องพยายามอุตสาห์สุดความอุตสาหะเสริม สุดความเราต้องพยายาม อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา พยายามให้สุดความอุตสาหะ ต้องอุทิศกายและใจเสริมบารมีของเรา นะ ด้วยการบำเพ็ญทานศีลจาคะปัญญา นะ เราต้องบำเพ็ญบารมี โดยการทาน แล้วก็มีศีลเนกขัมมะออกจากกามพยาบาทเบียดเบียนนะและเราให้เกิดปัญญาเห็นในสิ่งเราไปติดไปยึดไปผูกพันเนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตน โดยเราต้องใช้วิริยะ เพียรเข้าหาสัจจะอธิษฐานตั้งใจ วิริยะขันติสัจจะอธิษฐานที่ความตั้งใจ จนเราได้ อ่า จนเราได้เป็นพรหมเมตตา นะ เมตตาแล้วก็อุเบกขาในที่สุด ซึ่งเป็นบารมีสิบทัศที่ ชาติสิบชาติสุดท้ายที่พระเจ้าท่านบำเพ็ญบารมีมา เพื่อจะบอกสอนให้เรา ได้ ระลึกถึงวิธีปฏิบัติและโดยใช้อะไร จนที่สุดเราก็เกิดเมตตาเป็นพรหมวิหาร เมตตากรุณามุทิตาแล้วเราก็อุเบกขาวาง ก็นิพพานจบ นะ เสริมบารมีอุตสาหะแล้วก็เสริมไป ให้มันได้ทั้งสิบข้อ ต่อไปภัยร้ายปานใดไม่ท้อ แม้จะมีภัยร้ายมันจะฝืนจะทน จะถูกอุปสรรคยังไง ปานใดขนาดไหนเราก็ต้องไม่ท้อต้องสู้ไป จิตใจเราก็คงเดิมไม่แปรเปลี่ยน ตั้งใจจะเลิกลดละให้จงได้ ยิ่งเติมเพิ่มแรงแห่งเพียรเข้าไปอีก นะ เนี่ยภัยร้ายปานใดไม่ท้อคงเดิมยิ่งเติมเพิ่มพลังเพิ่มแรงเพียรเข้าไปอีกเพื่อให้บรรลุผลต้องเลิกลดละมันให้ได้ นะหาเหตุผลต่างๆนานาใช้วิชา ใช้วิ สมถะวิปัสสนาสมถะแปลว่ากดข่มวิปัสสนาคือรู้ความจริงตามความเป็นจริงมันไม่มีอะไร มันแค่ดินน้ำลมไฟแล้วเราไปติดมันเนี่ยจิตใจเราไปติดไปยึดมันเท่านั้นเอง นะ ซึ่งสุดลึกเนี่ยเรานึกถึงพระคุณ สุดละสุดเกล้าสุดเสียน นึกถึงพระคุณพระเจ้าท่านบำเพ็ญบารมีมายี่สิบอสงไขยแสนมหากัปเพื่อจะตรัสรู้วิชาพ้นทุกข์พ้นจากวัฏสงสารไม่เกิดอีกเนี่ย ท่านบำเพ็ญบารมีมาขนาดไหน เนี่ยสุดลึกพระคุณของท่านเนี่ยท่านก็มาเผยแพร่ให้เรา เราต้องเคารพท่านอย่างสุดเกล้าสุดเสียนเลย เราต้อง ทำให้ได้แม้นเจียนใจเราจะขาด ชาตินี้เราไม่อาจขยาดใด ชาตินี้ไม่อาจที่จะหยุดยั้งได้เราไม่กลัวต้องเอาให้ได้ เพราะไม่รู้ว่าชาติต่อไป เราจะเป็นคนหรือเปล่า จะเกิดเป็นมนุษย์หรือเปล่า เราจะได้เกิดกับพบ พุทธศาสนา มาพบ สัตบุรุษที่จะเอาคำสอนพระเจ้ามาสั่งสอนเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นชาตินี้ไม่อาจจะหยุดได้ ไม่ต้องเกรงกลัวไม่ขยาดใดเลยต้องเอาให้เต็มที่ นะ เพื่ออะไร เพื่อฟ้าเพื่อดินคือดินน้ำลมไฟเพื่อตัวของเรานี่แหละ ตัวของเราเป็นถิ่นรัก ถิ่นคือกายาวานาคือพร้อมศอก กายา กายาวานาคือกว้างศอกพร้อมสัญญาและใจคือตัวเราเนี่ยเป็นถิ่นที่รักของเรา ตัวเราเป็นถิ่นที่รักของเรา เพื่อ เพราะเราเนี่ยนะอุตส่าห์เกิดในชาติไทยแล้ว ชาติคือการเกิดเกิดอยู่ในประเทศไทยได้พบพุทธศาสนาได้พบสัตบุรุษที่ท่านส่งสอนให้เราได้รู้ตาม ใช่ไหม เราต้องเชิดชูบูรณภาพเชิดชูคือคือเราให้เกียรติเราจะทำความหลุดพ้นให้สมบูรณ์เต็มบูรณภาพ สมกับสภาพที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นะได้พบพุทธศาสนาในประเทศไทยแล้วก็มีเราได้คบสัตบุรุษ จนตราบ จนตราบที่จะ ตัดวัฏสงสารได้ จนตราบที่เราไม่ต้องมาเกิดอีกอสงไขย จนตราบจนกว่าจะจะไม่เกิด จนกว่าจะตัดวัฏสงสารจนถึงไม่เกิดได้ เราก็เป็นคนไทยก็คือไทยสิเป็นไทยในตัวเองไม่ต้องตกเป็นทาสของมาร ไม่ต้องไปตกเป็นทาสเป็นเหยื่อเป็นวิสัยของมาร เราต้องชนะมารให้ได้ คือเราเป็นคนไทย จะต้องเป็นไทยให้ได้ไทยตัวเดียว คนไทยก็ต้องไอยอยักษ์ใช่ไหมไทยคืออิสรภาพ ไม่ต้องตกเป็นทาสของกาม ไม่ตกเป็นทาสของไอ้สิ่งที่น่าใคร่น่ารักน่าพอใจชวนให้เราใช้ใครพาใจให้เรากำหนัดไหลหลนเราต้องเป็นอิสระ อิสระไม่ตกเป็นทาสความโกรธความโลภ เราไม่ต้องตกเป็นทาสความโกรธความโลภเพื่อจะเอาเงินแล้วตกเป็นทาสผู้หญิงอีก โกงเงินวัดแล้วให้ผู้หญิงอีก โอ้สร้างเวรสร้างกรรม เราเราต้องเป็นไทยให้ได้ อย่าไปโกง เราเป็นยิ่งจะเป็นพระเนี่ย ยิ่งจะหนัก เพราะเราสอนเขาเขากราบไหว้ เราเป็นญาติโยมพ่อแม่ยังกราบเลยเขากราบเราเพราะอะไร เพราะเราไม่ใช้เงินใช้ทองรับเงินรับทองทั้งศีลวินัยก็ระบุไว้ชัดเจน นะ เราต้องเราเทิดไทยเทิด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 ความเป็นไทยของเราเนี่ยให้มากๆจนสุดใจสิ้นใจเราก็ยอมเพื่อจะเป็นอิสระเสรีไม่ตกเป็นทาสของมาร เพื่อไทยนิรันดร์กาล เพื่ออิสระเสรีภาพ ตลอดไป นะ คงเข้าใจนะ เนี่ย เราฟังเพลงเนี้ยฟังบ่อยๆให้กำลังใจตัวเอง คนที่จะเกิดมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีเท่าไหร่ เธอคิดดูสิ หกพันกว่าล้านชีวิตเนี่ย จะมานับถือพุทธศาสนา มีกี่คน แล้วจะมาได้ฟัง แล้วเกิดในประเทศไทยมีกี่คน แล้วได้พบสัตบุรุษมีกี่คน บุญขนาดไหนแล้วที่เธอเกิดไม่เกิดเป็นไอ้ฮักกลุ่มฮามาส เหมือนต่างประเทศเขาอะสร้างเวรสร้างกรรมไม่รู้ บุญของเธอขนาดไหนแล้ว เธอดูสิ คนที่ได้ฟังเนี่ยเอาไม่ต้องมาเอาเอา อาตมาหลงตัวเองก็ได้ <coughs> คนที่ได้ฟังเนี่ยมีกี่คน เธอถามเพื่อนดูซิ เคยดูอย่างนี้ไหมดูแล้วเข้าใจไหมถามดูเลย เขาจะดูแล้วเขาจะบอกโอ้น่าเบื่อมันเยอะ มันเยอะสิว่าตาสงสารนะ พุทธเจ้าสั่งสมความรู้ไว้เยอะแยะ เพื่อให้เรารู้ตาม <coughs> ให้เราไม่ต้องทรมานตัวเองอะ แค่เพียงรู้เรารู้ตามปฏิบัติตามแค่นี้ มันไม่ยากเกินไปสำหรับเราหรอกเราต้องทำให้ได้ นะ เนี่ยอาตมาก็ว่าเออเป็นกำลังใจให้ เธอเปิดฟังตรงนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเออ บุญของเราแล้วหนอลาภของเราแล้วหนอ ที่เรายังมีชีวิตอยู่ ไม่ตายเหมือนคนที่เขาได้ ตายจากเราไปแล้วบางทีตายในท้อง ตายอายุยังน้อยเรายังมีชีวิตอยู่เรายังไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเรายังมีโอกาส ทำเต็มที่สุดก้าวสุดเสียน ต้องอุทิศกายและใจ พุทธเจ้าบอกอุทิศกายและใจเสมอเลยที่จะบรรลุธรรมอ่ะ ถ้าเธอไม่อุทิศอุทิศกายและใจเธอยากทำเล่นก็ได้เล่นทำจริงก็ได้จริง เพราะฉะนั้นอาตมาก็ขอให้กำลังใจขอเป็นกำลังใจ สู้ๆไป นะ ชาตินี้ชาติสุดท้าย เธอไม่รู้เธอสร้างวิบากไงไว้ เกิดเป็นหมูหมากาไก่ กี่แล้วกี่ร้อยกี่ล้านชาตินะกว่าจะมาได้เจอ แล้วเธอได้เจอเพชรงามเนี่ยเธอจะทิ้งไปเหรอ เธอเกิดเป็นไก่เธอเห็นเพชรเธอก็ไม่รู้อีก นี่เกิดเป็นคนแล้ว เกิดมาเท่าขี้เล็บในมือของพระองค์แล้วเดี๋ยวเธอก็ต้อง ไปเป็นเปรตสัตว์นรกอสุรกายเดรัจฉานเหมือนแผ่นดินทั้งโลกอ่ะโอกาสมันน้อยมากนะ ถ้าเธอศรัทธาพระเจ้าจริง มันน้อยมากมันใช้โอกาสนี้ให้สุดความสามารถ นะขอเป็นกำลังใจให้ สู้ๆอนุโมทนาสาธุ